เคค่ะ เป็นข้อสองเนาะ อ่านโจทย์แล้วจะรู้ว่าเขาผลิตเสื้อที่มาจากคำว่า tomorrow ถ้าบริษัทครูจะทำเสื้อแจกนะคะ จ้างลิซ่ามาเลยนะคะ จะแจกแฟนคลับเขา เอาคำว่า tomorrow นี่มาเรียง เราจะได้เสื้อกี่ตัว อ่านักเรียนคิดดู tomorrow ประกอบด้วย T O M O W R O W นะคะ มีทั้งหมด แปด ตัว ตัว O ซ้ำสามตัว และตัว R ซ้ำอีก สอง ตัว วิธีการก็คือข้อที่ หนึ่ง เราจะหาจำนวนที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นักเรียนขาเรากำลังจะผลิตเสื้อนะคะ ที่มีองค์ประกอบมาจากพยัญชนะในคำว่า tomorrow เราจะทำได้กี่วิธี อ่า มี แปด ตัวใช่ไหม จัดเรียงตัวอักษรได้ แปด แฟกวิธี แต่ทำไมครูต้องมีการหารเพราะว่ามันมีตัวซ้ำ O ซ้ำเท่าไหร่คะ
สาม
สามก็หารด้วย
สามแฟกไหม
สาม factorial R ซ้ำเท่าไหร่
สองแฟก
สองก็หารด้วย
สองแฟก
สอง factorial จำได้เนาะ แต่ถ้ามันไม่ซ้ำกันเลยคำตอบก็คือแปด factorial โอเคเนาะ อันนี้มันมีซ้ำก็เลยหารออก ทีนี้อ่าเรามาดูซิมันก็คือ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ คูณเลขเร็วๆนะคะสอง fac คือเลข สอง วิชิต สอง ตัด แปด เหลือ สี่ สี่คูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ
สามพันสามร้อยหกสิบ
สามพันสามร้อยหกสิบ วิธี ถ้าตีเป็นเสื้อ แบรนด์ครูคำว่า tomorrow อ้าว มาทำเสื้อได้ทั้งหมดกี่ตัว สลับไปสลับมาสลับไปสลับมา ได้ สามพันสามร้อยหกสิบ วิธี อ่า ครูก็มีสแกนเสื้อให้กับแฟนคลับครับ จ้างศิลปินมา โอเค ได้ สามพันสามร้อยหกสิบ ตัว แล้วยังไงต่อคะ เขาสนใจอะไร ข้อที่สอง เอ็น อี เขาสนใจอะไร ใครได้เสื้อที่มีตัวอักษรขึ้นต้นด้วยตัว M เราก็เอาเลยขึ้นต้นด้วยตัวอักษร M แสดงว่าขึ้นต้นด้วยตัวอักษร M เนี่ยไม่ต้องเอา M มาคิดเพราะเขา fix แล้ว เขา fix ตัว M และมีเหลืออีกกี่ตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆแล้วมันมีแปด เอา M ออกก็จะเหลือกี่ตัวอักษรคะ เจ็ดตัวอักษร ในเจ็ดตัวอักษรนี้พอเอา M ออกฟึบก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาเจ็ดตัวนี้มาเรียง เราจะดูว่ามันได้กี่ตัว จัดเรียงได้ จัดเรียงได้ เจ็ด fac นะคะ เจ็ด fac หารด้วยยังมีตัวไหนซ้ำอีก O ซ้ำ แล้วก็ R อะไรคะ R ก็ซ้ำ ตัดทอนออกมา เจ็ด หก ห้า สี่ นะคะ สอง fac คือ สอง สอง ตัดหกเหลือ สาม ออกมาได้เท่าไหร่คะ กี่วิธี สี่ร้อยยี่ สิบวิธีไหมคะ ไหมคะ
สี่ร้อยยี่สิบ
โอเค แสดงว่าอันที่สองคืออะไร จำนวน จำนวนเสื้อหรือว่า จำนวนวิธีที่สามารถสร้างตัวอักษร เราทำไมต้องคิดแค่เจ็ดตัว เพราะเขาถามว่าข้างหน้าขึ้นต้นด้วยตัว M ไม่ต้องคิดแล้ว นะคะ ตัว M เนี่ย fix เนี่ยไม่ต้องคิดแล้ว ก็คือถึงจะคิดก็คือหนึ่งวิธีที่ขึ้นต้นด้วยตัว M เท่านั้น เราก็เอาตัวที่เหลือมาจัดเรียงนะคะได้ สี่ร้อยยี่สิบ วิธี เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าความน่าจะเป็น นะคะที่จะหยิบหรือที่จะมีคนใส่เสื้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว M กี่คน ความน่าจะเป็น
ไม่เห็นว่ามันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็คือ พี อี เนี่ยเท่ากับ เอา สี่ร้อยยี่สิบ หารด้วย
สามพันสามร้อยหกสิบ
สามพัน สามร้อยหกสิบ ไม่มีในช้อยก็มีการตัดทอน วิชิตศูนย์ตัด ศูนย์ ใช้แม่อะไรตัด สี่สิบสอง กับ สามร้อยสามสิบหก
หก
ครูอยากใช้แม่เจ็ด แม่หกก็ได้เยี่ยม แต่ครูอยากใช้แม่เจ็ด เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเท่าไหร่ได้ สามสิบสาม เจ็ด สี่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม ทดห้า เจ็ดแปด ห้าสิบหก ก็เหลือหกส่วนสี่สิบแปด ครูใช้แม่หกเหมือนเพื่อนตัด หกหนึ่งหก หกแปด สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้ความน่าจะเป็นที่จะได้ตัวอักษรที่มีตัว M ขึ้นต้น มีทั้งสิ้นหนึ่งในแปดหรือหนึ่งส่วนแปด